ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปด้วยในตัวเลยนะครับ คือตอนเนี้ยทางอีจันเราตอนนี้เป็นมูลนิธิอีจันแล้วนะครับผม เรากำลังคือหนึ่งโปรเจกต์แรกเนี่ยเราเคยสร้างโรงเรียนให้เด็กพิเศษไปแล้วนะครับ ที่หัวหินแล้วกำลังจะมีโครงการที่2ขึ้นมานะครับ นี่ เรากำลังจะสร้างให้กับเด็กที่ทองผาภูมิโครงการนี้ก็เพื่อเด็กๆน้องๆนะครับที่ไร้โอกาสนะครับใครอยากร่วมด้วยสามารถดูข้อมูลที่หน้าเพจได้เลยนะ นี่ไว้มาแล้วมี ยาดมเสื้อนะครับ ร่วมบุญได้บุญด้วยนะครับ
นี่
ประชาสัมพันธ์
มันจะเป็น
ทะเบียนดู
อันนี้เพิ่งโครงการแรกเขาเรียกว่าอะไรนะ
โครงการที่2นะ
อีเวนต์แรกสำหรับการหา1
อีเวนต์
ล้านบาทแรกในการระดมทุน นะฮะ เพื่อไปสร้างโรงเรียน1 ล้านบาทแรกเพื่อไปสร้างโรงเรียน เด็กพิเศษให้กับเด็กๆพิเศษที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ใช่ครับ
เราจะมีอีเวนต์เตะบอลเพื่อน้องกันนะครับและหนึ่งในเตะบอลนั้นก็คือต้องเข้าธีมนะต้องเข้าธีมนะก็คือมีเสื้อกีฬานะเป็น
Yeah.
แบบนี้เป็นเนื้อผ้าแบบนี้นี่
ใส่สบาย
อันนี้เป็นเสื้อกีฬานะจ๊ะ แบบเนี้ย290 บาทร่วมบุญ290 บาทจะได้ของสัมมนาคุณเป็นเสื้อกีฬาแบบนี้ก็จะมีเนื้อผ้าหลายแบบมาก200 290 บาท390 บาท490 บาทไปจนถึง590 บาท
อันนี้490
อันนี้ทำบุญ490 บาทได้ของสัมมนาคุณเป็นเสื้อแบบนี้นะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
นี่เป็นลายสวยมากอันเนี้ยสวยมากอันเนี้ยสวยจริงๆ
ลายสวย ส่วนอันนี้590
อันนี้590มีคอปกด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ
คอปก590จ้ะ ประมาณนี้หรือใครมีแบบงบมีปัจจัยที่จำกัดนะแค่ร่วมบุญ49 บาทนะ ก็จะได้ของสัมมนาคุณเป็นยาดมอีจันสาธุแบบนี้นี่49 บาทอันนี้มี3กลิ่น3รสชาติด้วยกันอันนี้เป็นกลิ่น
49 บาท
original นะอันนี้เป็นหน้าคุณจันนะคะ
มีสามรสชาติด้วยเหรอ
3รสชาติใช่นี่เป็นหน้าคุณจันนะจ๊ะเนี่ยก็จะเป็นน้องเด็กพิเศษที่หัวหินเป็นคนวาดนะจ๊ะ
เออ อ่า
จมูกพี่จันก็จะดังปึ่งหน่อยนะคะ ดังปึ่งนิดหน่อยอันนี้เป็นลุงตันเห็นไหมลุงตัน เขามีเอกลักษณ์อยู่ที่จมูกนะจ๊ะ
อีกอันหนึ่งก็เป็น
แล้วก็อันนี้กลิ่นดอกลิลลี่สีแดงนะจ๊ะ
เออ
แล้วก็อันนี้กลิ่นดอกคูณ เต้ยชอบกินดอกคูณมาก
ดอกคูณใช่ไหม
นี้กลิ่น original นะจ๊ะ
original
นี่แล้วก็จะเป็นกระบอกน้ำมีถุงช้อปปิ้งด้วยมีถุงช้อปปิ้งเนี่ยประมาณ199
ถุงตัวนี้ถุง
บาทร่วมบุญแล้วจะได้
ถุงผ้า
ของสัมมนาคุณนะเป็นถุงผ้าอันนี้เป็นกระบอกน้ำกระบอกน้ำนี่ไม่แน่ใจเท่าไหร่200หรือ300 200กว่าบาท อันนี้อุ๊ยวัสดุดีมากไม่โบโบเบเบ้นะคะบอกเลย
นี่ดีนะ ว้าวเก็บความเย็นเก็บความร้อนนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหม
อันนี้เป็นลายน้องวาดเหมือนกันเห็นไหม
เป็นน้องๆเด็กพิเศษเนาะ
น้องๆเด็กพิเศษใช่
ใช่
ประมาณนี้ประมาณนี้
หรือใครมีลูกหลานพี่เต้ยมีไซส์เล็กไซส์เด็กด้วยนะเนี่ย
นะครับ มีไซส์เด็กไซส์เด็กนี่เป็นไซส์เด็ก
ไซส์เด็ก
เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง
เห็นไหม เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง
นี่สีชมพูก็มีสีชมพู
วันนั้นเธอใส่สีนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่เสื้อสีชมพูเห็นไหม
สีขาว อันนี้สีขาวก็สวย
นี่ สีขาวค่ะ
หรือใครชอบสีนี่
สีแดงสีแดง
จัดจ้านจัดจ้านสีแดงนะจ๊ะ
แต่เต้ยถ้าเป็นสีแดงแล้วขอบขาวเต้ยก็จะซื้อสีนี้อยู่ ประมาณนี้ค่ะโอเคประมาณนี้ค่ะลูกเพจก็ร่วมบุญกันได้นะโปรเจกต์เตะบอลเพื่อน้องเนี่ยเราจะมีแมตช์การแข่งขันวันที่10พฤษภาคม11พฤษภา17พฤษภาและรอบชิงชนะเลิศที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีที่
เฮ้ย
ถูกแล้ววันที่ 25
ถูกแล้ว 25 พฤษภาคม
พฤษภาคมนะฮะแมตช์การแต่งบอลเตะบอลนะจ๊ะแล้วก็10 11นี้มีไฮไลท์พิเศษมีมินิคอนเสิร์ตจากอีเต้ยอีจันด้วยนะจ๊ะ
QR นี้เดี๋ยวให้สแกน QR code นะจ๊ะเพื่อที่จะเข้าไปดูนะจ๊ะมีหลายอย่างเลยให้เราได้ร่วมบุญใครอยู่หน้าจอโทรศัพท์มาเร็ว เห็นบอ ทันบอแคปไว้ทันบอ มาจ้ามาจ้า